สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ กลับมาพบกับครูจ๊ะกิ๊ฟอย่างเช่นเคยนะคะลูก เด็กๆคะ วันนี้วันอะไรคะ ถูกต้องค่ะลูก วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กๆคะ เด็กๆลองมองไปรอบๆบ้านของตัวเองสิคะ วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ครูจ๊ะกิ๊ฟมองดูอากาศรอบๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมืองแล้ว ครูจ๊ะกิ๊ฟก็พบว่าวันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง มีฟ้าครึ้มค่ะเด็กๆ ทำท่าเหมือนฝนจะตกเลย มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีลมด้วย แล้วบ้านของเด็กๆล่ะคะ มีฝนตกไหมคะ ค่ะ บางวันสภาพอากาศก็ร้อน บางวันก็มีฝนตก บางวันกลางวันร้อน ตกเย็นมา ทำท่าฝนเหมือนก็จะตกอีก สงสัยจังเลยค่ะ ทำไมสภาพอากาศจึงเป็นแบบนี้ ไม่ต้องสงสัยนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจ๊ะกิ๊ฟจะพาเด็กๆไปชมนิทานพร้อมๆกัน ไปกันเลย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแสนสุขที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยธรรมชาติ มีสัตว์ต่างๆมากมายอาศัยอยู่ ซึ่งสัตว์ทั้งหลายจะมาเล่าเรื่องถึงฤดูกาลต่างๆให้เด็กๆฟัง เด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปเริ่มจากฤดูร้อน
โอ้โห วันนี้แดดร้อนจังเลย ร้อนแบบนี้เพราะมันเป็นฤดูร้อนนะสิ แต่พี่หมีไม่กลัวหรอกนะ แค่อากาศร้อน เพราะพี่หมีมีหมวกด้วย ว้าวว้าวว้าว พี่หมีใส่หมวกแล้วล่ะ หมวกพี่หมีน่ารักไหมล่ะ ว้าวว้าวว้าว แต่งตัวเต็มยศขนาดนี้ ต้องไปเต้นกันหน่อยแล้วล่ะ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ก สนุกจังเลย อย่างนี้ต้องไปเจอเพื่อนใหม่บ้างแล้วล่ะ
เมื่อเวลาผ่านไป ท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนฝนกำลังจะตกเลย พี่ลิงกลัวฝนจังเลย แต่เอ๊ะ นึกขึ้นได้ว่าเราไม่น่ากลัวฝนเลยนี่ เพราะว่าพี่ลิงน่ะมีร่มแสนสวย ว้าว ฝนตกแบบนี้ก็ต้องใช้ร่มสิจ๊ะ พี่ลิงขอตัวไปเอาร่มก่อนนะ พี่ลิงก็ได้ร่มมาแล้วล่ะทุกคน ร่มของพี่ลิงสวยไหมล่ะ ฝนตกแบบนี้ เขาก็เรียกว่าฤดูฝนนะสิ เด็กๆต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ต้องกางร่มใส่เสื้อกันฝน ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบายนะ มีร่มแล้วไม่ต้องกลัวฝนแล้ว งั้นเรามาเต้นกันดีกว่า เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตัวห้องหน้าตัวห้องหน้าตัวห้องให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตัวห้องหน้าตัวห้องหน้าตัวห้องให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก อือหือ เพลงก็เข้ากับหน้าฝนเลย วันนี้เรากางร่มกลับบ้านดีกว่า ตัวเราจะได้ไม่เปียกด้วยนะ
พอเวลาผ่านไป ลมหนาวก็เริ่มพัดมา พี่แรคคูนรู้สึกหนาวจังเลย แต่พี่แรคคูนไม่กลัวหรอกนะ เพราะพี่แรคคูนน่ะมีเสื้อกันหนาวด้วยล่ะ เรามาใส่เสื้อกันหนาวกันดีกว่า พี่แรคคูนไปใส่เสื้อกันหนาวเรียบร้อยแล้วล่ะ ไหนเด็กๆดูซิพี่แรคคูนใส่เสื้อกันหนาวสีอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วล่ะ พี่แรคคูนใส่เสื้อกันหนาวสีชมพู ใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้ไม่หนาวกันแล้วใช่ไหมล่ะ อากาศหนาวแบบนี้เขาเรียกว่าฤดูหนาวละสิ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองในฤดูกาลต่างๆด้วยนะ
ก่อนออกจากบ้าน เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด็กๆ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆชมนิทานกันจบไปแล้วใช่ไหมคะลูก ทำให้เราทราบว่าประเทศไทยมีด้วยกันสามฤดู ได้แก่ฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาว ในแต่ละสภาพอากาศหรือว่าในแต่ละฤดูกาลต่างๆนี้นะคะลูก ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเด็กๆทุกคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศต่างๆนะคะ และฤดูกาลต่างๆ เพราะเราจะต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะฤดูร้อน ฤดูฝน หรือว่าฤดูหนาว เด็กๆทุกคนจะต้องปรับตัวและใช้ชีวิตให้ได้เป็นปกตินะคะลูก สำหรับช่วงนี้นะคะเด็กๆ ฝนตกเยอะ เด็กๆต้องระวังตนเอง และก็มีอุปกรณ์ช่วยกันฝน ถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรออกไปตากฝน ก็น่าจะดีนะคะ และเวลาออกไปไหนมาไหนอย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจ๊ะกิ๊ฟขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย